สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้เนี่ยพลังงานจากลมถูกนำมาใช้ประโยชน์มากมายหลายทาง เพราะมันเป็นพลังงานที่ได้ฟรีจากธรรมชาติ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดมลภาวะเป็นพลังงานที่สะอาดอีกด้วย
แหม พูดอีกก็ถูกอีกนั่นแหละครับอาจารย์ เพราะยังไงยังไง พลังงานทดแทนที่ได้จากธรรมชาติก็ล้วนมีประโยชน์และมีคุณค่า เพราะอย่างนี้หน่วยงานรัฐอย่างจังหวัดนนทบุรี เขาถึงเห็นความสำคัญก็เลยนำพลังงานทดแทนไปบำบัดน้ำเสียที่คลองจันทองเอี่ยมอำเภอบางบัวทอง แล้วก็ได้ผลดีซะด้วย
คือแต่เดิมของจังหวัดนนทบุรีนะฮะเราใช้พลังงานไฟฟ้าในการบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งจะมีปัญหาในเรื่องของค่าไฟฟ้าที่ติดตามมา หลังจากที่เราติดตั้ง กังหันบำบัดน้ำเสียกังหันลมบำบัดน้ำเสียตรงนี้นะครับคลองที่เคยเน่าเสียนะครับ น้ำ ค่าดีโอหรือค่าออกซิเจนละลายเป็นศูนย์ตรงนี้กลับมาดีขึ้นจากการสอบถามชาวบ้านนะครับ ประชาชนพอใจในโครงการที่เราจัดทำขึ้นนะครับเพราะตรงนี้นอกจาก ทำให้ภูมิทัศน์สวยงามแล้วนะครับ ยังทำให้น้ำในลำคลองใสสะอาดขึ้นครับ
อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ น้ำเสียหายไป กลิ่นก็ไม่มากวนใจ ชุมชนก็ต้องน่าอยู่เป็นธรรมดาละครับ แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาและทำให้ผมสงสัยว่าทำไมต้องใช้ทั้งแผงโซล่าเซลล์และกังหันพลังงานลมมาใช้ในการบำบัดน้ำเสีย เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้หรือครับ
เนื่องจากว่าพลังงานธรรมชาติที่มันมีอยู่นะครับ ในแต่ละตัวเนี่ยไม่มีความสม่ำเสมอ บริษัทพระพายจึงได้นำระบบ 2 ตัวนี้เนี่ยคือระบบแสงอาทิตย์กับพลังงานลมเนี่ย เข้ามาใช้ร่วมกันเพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ได้การทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยระบบนี้เราเรียกว่าไฮบริดทั้ง 2 ระบบเนี่ยก็จะทำงานร่วมกันในระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดมีพลังงานตัวไหนมากกว่า เช่นพลังงานตอนนี้เนี่ยแดดมันกำลังจัดใช่ไหมครับก็โซลาร์เซลล์ก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่า ก็จะนำพลังงานที่ผลิตจากโซลาร์เซลล์เข้าไปใช้ แต่ในกรณีที่ เกิดมีเมฆบังหรือแดดเนี่ยมี พลังงานน้อย ก็จะใช้เป็นพลังงานลมแทน
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อย่างนี้ก็ต้องยกนิ้วให้ไปเลยครับ เพราะเป็นการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าจริงๆ ถึงแม้ว่าจะใช้ทั้งสองระบบร่วมกัน การทำงานก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่ผมคิดละครับ เพราะทั้งแสงอาทิตย์และลมจะถูกเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วไฟฟ้าก็จะถูกส่งไปยังปั๊มน้ำเพื่อไปขับเคลื่อนน้ำพุอีกต่อหนึ่ง และเมื่อน้ำเกิดการเคลื่อนไหว ก็เท่ากับเป็นการช่วยเติมออกซิเจนให้กับน้ำทำให้น้ำเกิดการหมุนเวียนเพิ่มขึ้น ไม่หมักหมม น้ำที่เคยเน่าเสียก็เปลี่ยนสภาพดีขึ้น อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ช่างเป็นการบำบัดน้ำเสียที่คุ้มทุนและคุ้มค่าจริงๆเชียว และภายในปี 2555 จังหวัดนนทบุรีก็มีโครงการที่จะขยายผลการบำบัดน้ำเสีย ด้วยพลังงานธรรมชาติแบบนี้ออกไปอีก 3-4 คลองด้วยล่ะครับ
การให้ความสำคัญนำพลังงานธรรมชาติมาใช้ นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่หน่วยงานภาครัฐตระหนักแล้วก็ใส่ใจที่จะใช้พลังงานทดแทนที่สำคัญยังลดรายจ่ายด้านพลังงานอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน